จ้าเนาะ มื้อนี้จักฝนหลงมาแต่ไสเด้อจ้า ได้ตกแฮงคักสระบุรี เป็นจั่งใดน้อ บ้านเฮาบ้านคนเมืองน่ะ ตกบ่น้อฝนน่ะ เป็นห่วงผู้เฒ่าเนาะ นี่ก็ตกคักค่ะ ตกแฮงคักจ้ะ ต้นไม้ยิ้มเลยอะ ฝนตกแฮงค่ะ โอ้ คักจ้า ตกแบบ ดีนะ ตกแบบบ่มีลมจ้ะ คันตกมีลมแล้วก็ โอ้ เป็นตาย้าน ใบไม้นี่ตกนิ่งค่ะ แต่ตกแฮงฝนน่ะ ถ่ายให้เบิ่งค่ะ ฝนตกแฮงค่ะ ตกก็เย็นดีจ้ะ ตกแบบนี้ก็ดีอยู่ค่ะ ตกแบบบ่มีลมจ้ะ ปกติลมนี่ใบไม้ ยอดใบไม้ตีขี้ดินเลยจ้ะนี่ ต้นไม้ยิ้มเลยเนาะ ได้ฝนเนี่ยจ้ะนี่ งามจ้ะ ฝนตก นี่ก็หน้าบ้านจ้ะ ตกแฮงคักคือกัน ครั้งแรกครึ้มอยู่หมดมื้อตั้งแต่มื้อเช้า มันนึกว่าจะบ่ตก <laughs> ฟ้าก็หาวคักเลยเนาะ โอ้ ได้ยินเสียงฝน <laughs> ฟ้าก็แล่นยัวยายัวยาอยู่นี่จ้ะ ฟ้าดีใจฝนตก <laughs> ตกแฮงค่ะ ตกแฮง ก็ดีนึงบ่มีเสียงฟ้า บ่มีลม ก็ไคแน่จ้ะ ตก โอ้ ตก ไปพระเจ้าไปเฮ็ดงานมั้ง เพิ่นเอารถออก นี่ก็หน้าบ้านจ้ะ ตกใบไม้ ใบหญ้าเนาะ มันก็ยิ้ม <laughs> ตกแบบนี้คิดฮอดบ้านคิดฮอดผู้เฒ่า เออ ถ่ายฝนตกให้เบิ่ง <laughs> ฮะ นี่ก็ถ่ายมุมสูงให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ แต่ไคแน่ค่ะบ่มีเสียงฟ้าบ่มีลมปกติบ่พลาดเลยลมนี่ลมมาก่อนเลย นี่ก็ถ่ายมุมสูงจ้ะมุมหน้าบ้านให้เบิ่งจ้ะ <laughs> ตกแป๊บเดียวก็สิไปแล้วแต่ก็ตกแฮงอยู่จ้ะต้นไม้ได้ยิ้มอยู่ จ้ะ นี่ก็ ถ่ายหม้องบ้านพักให้เบิ่งจ้ะ ฝนตกก็คิดฮอดผู้เฒ่าอยู่บ้านเนาะ <laughs> เห็นแต่แถวสกลนครตกแต่แถวยโสศรีเกษตกอยู่บ่มื้อนี้ จ้ะ ตกก็ให้ต้นไม้ได้ยิ้มด้วยนะมันร้อนหลายจ้ะเมื่อวานร้อนร้อน ถึงว่ามื้อนี้ฝนตก เพิ่นได้หน่อไม้มาจากหม้องเฮ็ดงานแต่กำลังนั่งฝานหน่อไม้ฝนมาพี่ จ้ะ ซุ่มซ่ำซุ่มซ่ำอยู่จ้ะฝนก็ได้ ไปแล้วพุ่น แล่นหาแป๊บหนึ่งก็ไปแล้ว จ้ะ ก็ลงพริกไปจ้ะได้ฝนพอดีเลยนะจ้ะ ฝน ต้นไม้ก็ยิ้มเลยเนาะวันนี้ <laughs>